เรียกว่ารวบรวมประสบการณ์นะ มาบอกต่อทุกคนนะคือตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ไปติด กับดักของความคิด หรือว่าไม่ไปติดกับดักของโปรแกรม หรือว่าบางคนเขาเรียกว่าโฮโลแกรมสมองแล้วก็ เราจะสามารถทะลุไปอยู่ใน จินตนาการ แล้วพอไอเดียมันส่งเข้ามาหาเราฟึบนะครับว่าถึงจังหวะนั้นแล้ว คุณกล้าทำหรือเปล่า คุณกล้าลงมือหรือเปล่า นะจังหวะนั้นแหละ นะไอเดียให้ทุกคนบอกว่ามีวัตถุดิบ มีสว่าน มีหินเจีย นะมีเครื่องเชื่อม นะมีเลื่อยกันทุกคน แต่คุณจะเอาไปสร้างอะไร นะงานของเราทีแรกอะกลัว ว่างานนี้จะทำไม่สำเร็จหรอก กลัว ว่างานนี้มันยากเหลือเกิน นะกลัวแต่พอผ่านมันไปได้ทำมันไปได้เสร็จจบสำเร็จแล้ว มันกลายเป็นบันทึก ของเรา เข้าไปในประวัติศาสตร์หรืออดีตของเรานั่นเอง